ถ้าอยากนอนหลับแล้วก็ก็ต้องดื่มอยู่แล้วสิหาคนคุยละมั้ง
กงเด้หลับง่าย ต้องกงแล้วป้าจังหวะเนี้ย
มีแต่เรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เต็มไปหมดเลยอะดูท่าทางสนุกกันจังนะ แต่เราก็ไม่เคยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหมือนกับเขาด้วยสิฮะเครื่องขายน้ำผลไม้ตอนกลางคืนนี่สว่างขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เออ
อ๋อ ซื้อเบียร์ด้วยเหรอเนี่ย สุดยอดเลย
เยอะ
อ้าว ยังเด็กอยู่เลย น่าจะยังไม่บรรลุนิติภาวะซะด้วย
เออเออแย่ละใครอะไม่สิที่สำคัญเราเออไม่ใช่นะครับพอดีมีคนฝากเออไม่ไม่ไม่สิกดผิดนะครับแค่กดผิดจริงๆนะครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับอย่างงื้อ
<laughs> อย่าเพิ่งไปไหนสิ
เออไม่ไม่ใช่จริงๆนะครับปกติผมไม่ได้ทำเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยอะ
อย่าเพิ่งเครียดสิ จริงๆแล้วไม่ได้จะพานายไปที่ป้อมตำรวจหรอกนะ
เอ๊ะ